กษัตริย์ที่มีแนวคิดเป็นคอมมิวนิสต์จีนในยุคโบราณคือใครเอ่ย คนนั้นก็คือหวังหมั่งนะครับ หวังหมั่งเนี่ยเป็นกษัตริย์ของราชวงศ์ชินนะครับ ซึ่งราชวงศ์ชินเนี่ยจะเป็นราชวงศ์ที่แบ่งราชวงศ์ฮั่นเป็นสองช่วงนะครับ แล้วก็อยู่ช่วงยุคประมาณศตวรรษที่เก้าถึงศตวรรษที่ยี่สิบสามนะครับ หวังหมั่งเนี่ยเขาเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้ามาก คืออารมณ์แบบว่าเหมือนคอมมิวนิสต์ปัจจุบันเลย เขาได้ยึดครองที่ดินทั้งหมดของประเทศนะครับ เป็นของรัฐ แล้วก็แบ่งให้ทุกคนนะครับ ว่าแต่ละคนมีเท่านี้เท่านี้ก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าที่นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เขายังมีการเลิกทาสนะครับ แล้วก็ไม่อนุญาตให้การค้าขายทาส แถมยังมีการปล่อยให้กู้เงินอีกนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการเก็บภาษีโดยที่รัฐเป็นผู้ดูแลควบคุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยัง ดูแลธุรกิจหลายๆธุรกิจของประเทศว่าต้องผ่านมือรัฐเหมือนกันนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับระบบคอมมิวนิสต์ที่เพิ่งมามีมาในยุค เก้าสิบ เลยครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีการประดิษฐ์ไม้บรรทัดอันนี้ด้วยนะครับ ที่คล้ายๆกับเครื่องมือปัจจุบันเลย แต่ว่าจบของเขาคือจบลงได้อย่างน่าสลดนะครับ เพราะว่าเขาก็โดนสังหารนะครับ แล้วก็โดนแบบว่าทั้งประเทศก็มีการยุบลุกขึ้นมาปฏิวัตินะครับ ทั้งคนรวยและคนจนนะครับถามว่าทำไมเรามาดูกันนะครับ อันแรกนะครับ เรื่องการยึดครองที่ดินนะครับ การยึดครองที่ดินเนี่ยทำให้เราก็เวลาแบ่งไปเนี่ยมันที่ดินน้อยจนไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้นะครับ ดังนั้นทำให้คนจนไม่พอใจแล้วหนึ่ง นอกจากนั้นคนรวยก็ไม่พอใจเพราะอยู่ดีๆยึดที่ดินของเขาไปนะครับ อันนี้ก็คือไม่โอเคแล้วสอง นอกจากนี้นะครับ การเลิกทาสเนี่ยฟังดูเหมือนดีนะครับ แต่ว่าในสมัยนั้นถ้าคนจนคนไหนที่ไม่สามารถหาเลี้ยงชีพตัวเองได้อย่างน้อยๆทางเลือกสุดท้ายของเขาก็คือขายตัวเองเข้าไปเป็นทาสใน ให้กับคนรวยอย่างน้อยเขาก็มีข้าวกินใช่ไหมครับ แต่พอเขาเลิกทาสแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับตัดหนทางสุดท้ายของคนจนไปอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเก็บภาษีต่างๆนะครับ ทางคนนางต่างๆที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ไม่ไม่สุจริตนะครับ ก็คือมีการโกงเงินทำให้ชาวบ้านก็เดือดร้อนมากขึ้นนะครับ บวกกับการเกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับ จนทำให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้นะครับ แต่ว่า จะว่ายังไงก็แล้วหวังหมั่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีแนวคิดที่จะก้าวหน้านะครับ ถ้าเขาทำสำเร็จไม่แน่นะประเทศจีนอาจจะ เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วราชวงศ์ฮั่นก็กลับมา ครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทางราชวงศ์ฮั่นเขาก็ได้พูดถึงหวังหมั่งในเชิงไม่ดีนะครับ แต่ว่าจนกระทั่งในช่วงที่มีคอมมิวนิสต์จีนมาชื่อเสียงของหวังหมั่งค่อยเป็นแบบกลางๆนะครับ แล้วก็ในอดีตนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินราชวงศ์ซิน เพราะว่าหลายๆ ราชวังนะครับเขาไม่ยอมรับว่าราชวงศ์ซินเนี่ยเขาเป็นหนึ่ง dynasty นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหวังหมั่งครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ